สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มาท่านผู้ชมคลิปนี้ตามต่อแนวทางรัฐบาลไทย สูตร บนตรงๆหนูน้อยหงายหลังท่านผู้ชม หมดเศร้าสรุปคลิป รัฐบาลไทย หนูน้อยเอาหกคู่หกหางสูตรตรงๆ หนูน้อยว่าบ่กลับตับแตกหนูน้อยโซตายท่านผู้ชม หนูน้อยสลบหงายหลังทวนเลยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยหลังจากที่ผลสลากออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้าหลายสำนักท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อย สลบเด้อท่านผู้ชม เสียเงินอีกแล้วท่านผู้ชมรัฐบาลไทยเฮ็ดเลขได้อยู่แต่ว่าซื้อบ่กลับเพราะว่าสูตรมันเป็นสูตรตรงๆเด้ท่านผู้ชม ตามต่องวดวันที่หนึ่งเมษากันเลยเนาะค่ะเนาะ สิบหน่วยบนตรงๆงวดวันที่หนึ่งเมษากลับตัวไว้นำเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวถามมาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยปล่อยในคลิปนี้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม สูตรแอดมินหนูน้อยก็ได้สอนไปแล้วท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่ได้เบิ่งอาจจะเฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะ สามสูตรสามสูตรร่วมกันหลักสิบหลักหน่วยท่านผู้ชมเข้าหลายงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมควรจะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันก่อนท่านผู้ชมมีท่านไหนเข้าบ้าง ป้าท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแนวทางรัฐบาลไทยแต่ละสำนัก บ่หลายเด้อท่านผู้ชมแต่ละสำนักเลขรัฐบาลไทยของปูสังขะเด่นบนล่างเจ็ดกับหก เข้าไปที่เด่นหก เลขวินสามหก จับคู่แตกความท่านผู้ชมสามหกหกสาม ของปูสังขะ เข้าไปที่สามหกเด้อค่ะเด้อปูสังขะท่านผู้ชม ต่อมา น้อยน้อยเน้นเน้น มาโค้งสุดท้ายเลยนะคะอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชมมีทันใดโชคหมานบ่น้อยท่านผู้ชมเลขเขางวดนี้เลขเขา เต็มเต็มหกสามตรงตรงอาจารย์ต้อยนำโชคเด่นบนล่างวิ่งรูดได้ตังแน่นอน กลับมาแล้วท่านผู้ชมอาจารย์ต้อยนำโชคสี่คู่สี่หางเท่านั้น หกสามตรงๆ หมานบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย บ่หมานท่านผู้ชมหนูน้อยมั่นใจสูตร เจ้าของ เฮ็ด ตายสลบเลยท่านผู้ชมพ่อกมสิบงวดนี้พ่อกมสิบจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชมแต่ว่า เลขเด่นมาเต็มๆนะคะเลขเด่นกอดคอกันมา พอกมสิบเข่าเด้อค่ะเด้อถือว่าเข่าเนาะท่านผู้ชมเลขเด่นสองกับสามเลขออกสามสอง คือว่าล่ะเนาะท่านผู้ชมเลข รัฐบาลไทยเลขล่างนี่ออกซ้ำๆเก่าๆเนาะท่านผู้ชม ออกแต่สามสองสองสามออกหลายงวดละเด้ท่านผู้ชม คนกับไปแห่ซื้อแตหาซี ต่อมาของพอจอยท่านผู้ชมของพอจอยบ่เข้าเด้อค่ะเด้อ พ่อจอยไม่เข้าดับ ดับบน ดับบอยูเด้อค่ะเด้อดับไม่ผ่านนะคะ เข้าสามสี่สำนักท่านผู้ชม ต่อมา ต่อมาเลขคนฝันแม่นเนาะท่านผู้ชม น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชมบ่เข้าอีกแล้ว สังเกตเบิ่งบ่ท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่าสี่สามเพิ่นก็มักอยู่เลข อ่าออกสามสองงวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าสี่สามเลขออกสี่ห้า รอบที่แล้วเลขสี่ติดมารอบนี้ติดเลขสาม หนูน้อยสิตามเบิ่งต่ออยู่ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆไปก่อนก็ได้บัดที่นี่สี่กับสามมาหมดแล้วงวดหน้าสิได้ตัวใด น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะเลขหกสามอ่าคนฝันแม่นงวดที่แล้วไหม มาออกงวดนี้เด้อท่านผู้ชม ของเพิ่นมันเป็นแปดหกสามแม่นบ่ท่านผู้ชมน่าเสียดายอยู่ เสียดาย สูตรล่าง ดับล่างเอาอยู่นะคะ ดับ ล่างดับเก้าเอาอยู่นะคะเลขออกสามสองงวดนี้ดับหาเด้อท่านผู้ชมหนึ่งเมษายนดับไปที่ห้านะคะ บ่ได้เขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมแต่ว่าเลขอ่า มาครบลางหนูหน่อยหลุดเนาะท่านผู้ชมหยุดก่อนสูตรนี้หยุดก่อนท่านผู้ชมมันหลุด วางสองงวดหลุดสองงวดบ่เป็นทาเลยท่านผู้ชม หนูหน่อยรูดเจ็ด หลักเดียวใจเดียวข้างล่างหนูหน่อยรูดเจ็ดแล้วก็ซื้อเลขผีบอกไว้สี่สามสามสี่ บ่มีเจ็ดบ่มีฮอตไงท่านผู้ชม งวดนี้งวดหน้างดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะว่างเป็นแนวทางให้เบิ่งบ่ท่านผู้ชม งวดนี้เลขดับล่างงวดวันที่หนึ่งเมษาก็คือเอาเลขท้ายสองตัวล่างมาบวกกันนะคะสามบวกสองได้ห้าก็คือได้ดับห้านะคะดับห้าดับขาดล่าง งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยค่ะเด้อหนูหน่อยบริเขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สิสิมาเขียนให้ตัวใหญ่ๆค่ะผู้ชม รัฐบาลไทย ปล่อยต่องวดเลยนะคะสิบ หน่วยบน ตรงๆหนูหน่อยงายล้างเด้อท่านผู้ชม หนูหน่อยว่าแล้วกันหนูหน่อยเอาน้ำนี่มันสิเป็นจังซี่ท่านผู้ชม สถิติ ตรงๆจากงวดท่านผู้ชมสถิติ เดินตรงๆหกงวดท่านผู้ชมมาเบิ่งสถิติ หนูหน่อยจังมั่นใจคักซื้อเลขบอกกลับไหมท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม สี่สถิติตรงๆเลขบนที่ท่านผู้ชมสองตัวบนหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สถิติหกงวดติดตรงๆไหมท่านผู้ชมงวด ล่าสุด เลขออก หกสาม โตกลับ หนูหน่อยไงายหลังทวนบัดเดียวท่านผู้ชมซื้อเลขบอกลับ เอางวดวันที่หนึ่งเมษาแอดมินหนูหน่อยปล่อยต่องวดเลยเด้อค่ะเด้อ มารับชมไปน้ำกันท่านผู้ชม หนูหน่อยเฮ็ดไว้แล้ว สำหรับสูตรนี่สิบหน่วยบน สามสูตรร่วมกันเด้อท่านผู้ชมสามสูตรรวมกัน งวดหน้าสิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งสถิติ สถิติ เดี๋ยวจังเบิ่งท่านผู้ชมหนูหน่อยสิว่างให้เบิ่งก่อน สูตรที่หนึ่ง เด่นบน เด่นสิบบนเด้อท่านผู้ชมสูตรที่หนึ่งเด่นสิบบน งวดที่ผ่านมา ได้เด่นสามกับหนึ่ง มันไปหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อมันไปหลักหน่วยท่านผู้ชมก็ถือว่ายังเข้าอยู่ท่านผู้ชมก็ใส่ต่อเนาะค่ะเนาะใส่ต่อเอาไปเทียบใส่กับสูตรอื่นท่านผู้ชมหากท่านใดที่มีสูตรแม่นๆก็ เอาไปเทียบใส่เบิงเด้อค่ะเด้อ ที่ถือว่าเขาหรือสิหลุดเด้อท่านผู้ชมตรงๆไม่ต้องกลับ ก็ถือว่าเลขมันยังอยู่ข้างบนอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ท่านผู้ชม วิธีทำตามนี้เลยนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอาหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะคะมาบวกกับ หลักหน่วยล่างเจ็ดกับสองบวกกันเจ็ด บวกสองได้เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบเอาศูนย์มาตั้งนะคะศูนย์บวกแปดคงที่ได้แปดได้เด่นศูนย์กับแปดหลักสิบบนนะคะ หลักสิบบน ได้เด่นศูนย์กับแปด คลิปนี้หนูน้อยสิเขียนตัวใหญ่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้หนูน้อยว่าไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชมกระเทียมันมาตัวกลับ เด่น อันนี้ก็คือหลักสิบนะคะเนาะสิบ เด่นหลักสิบ คลิปนี้เป็นบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมบ่เกี่ยวกับลาง หลักสิบบนนะคะ งวดนี้ได้เด่น ศูนย์ กับแปด บัดที่นี้หาค่าหลักหน่วยเด้อท่านผู้ชมหลักสิบหลักหน่วยต่อมาสิเป็นหลักหน่วย หน่วยนะคะหน่วยบน พ่อแม่พี่น้องเอาไปเทียบใส่กับสูตรอื่นเบิ่งเด้อค่ะเด้อ งวดนี้สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี้หาค่าหลักหน่วย หลักหน่วยบน สถิติ ที่ติดกันนะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด งวดที่เจ็ด ไปหลักสิบ มันสลับกันไหมท่านผู้ชมงวดงวดนี้ล่าสุด อ่ะงวดเมื่อวานนี้ก็คือว่าไปหลักสิบ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นหลักหน่วยบนนะคะ หน่วยสิบร้อยพัน เอารางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักพันบวกหลักสิบบน แล้วก็บวกหลัก สิบล่าง บวกสี่คงที่นะคะ เจ็ดบวกหก ได้สิบสาม สามบวกสาม ได้หก หกบวกสี่ได้สิบนะคะ เอาศูนย์มาตั้งแล้วบวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะคะได้เลขเด่นศูนย์หนึ่งนะคะเลขเด่น หลักหน่วยบน ศูนย์หนึ่งอันนี้ก็คือสูตรที่หนึ่งเด้อท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่ง ได้เด่นศูนย์ หนึ่ง ระหว่างหลักสิบ มีสูตรเดียวหลักหน่วยสิมีสองสูตรเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยจะมีสองสูตรนะคะ เลขชนกันดิท่านผู้ชมเดี๋ยวหน่อยสิบอกสู่ฟัง ต่อมาหลักหน่วยเอามาชนอีกสูตรหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เด่นหลักหน่วยบนตัวเดียวอันนี้ก็คือเด่นตัวเดียว อันนี้เด่นสองตัวสูตรที่หนึ่งเด่นสองตัวสูตรที่สองนี่สิเด่นตัวเดียวท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ได้สามสถิติเดินติดกันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดติด งวดที่หกไปหลักสิบ สูตรเป็นหลัก หน่วยแต่ว่าไปหลักสิบเด้อท่านผู้ชมมันสับกัน หนูหน่อยก็เลยหงายหลัง สูตรนี่ท่านผู้ชม เด่นหน่วยบนตัวเดียว เดี๋ยวท่านผู้ชมจริงๆหลักหน่วย สูตรนี่กับมาหน่วยอยู่ดีเนาะเพราะว่าสามมันชนกันไหมท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา มันอยู่มันอยู่หลักหน่วยอยู่ดิท่านผู้ชม หลักสิบ เดี๋ยวท่านผู้ชมหนูหน่อยขอโทษขออภัย สูตรนี่ มันเป็นหลักหน่วยบน มันก็อยู่หน่วยอยู่ท่านผู้ชม มันอยู่หน่วยอยู่ สูตรนี่มันอยู่หน่วยอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอแก้ข่าวเด้อค่ะเด้อสูตรนี่บ่ได้ไปสิบเด้ท่านผู้ชมหนูน้อยเฮ็ดแล้วหนูน้อยก็หลงมาท่านผู้ชม สูตรตัวเดียวนี่มันอยู่หน่วยอยู่เด้ท่านผู้ชมมันบ่ได้ไป มันบ่ได้ไปหลักสิบ เพราะว่าเลขมันชนกันเนาะท่านผู้ชมมื้อนึงหันเลขมันชนกันสามกับสามมันชนกัน สาม มันได้หลักสิบ กับหลักหน่วยสองสูตรเนาะท่านผู้ชม อยู่หลักสิบอยู่หลักหน่วยอยู่เด้อท่านผู้ชมสูตรที่สองเด่นตัวเดียวงงบ่ฮะคุณพ่อคุณแม่หนูหน่อยก็สับสนใส่สมาธิอย่างมากเลยท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเว้าผิดเว้าถูกเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็เบิ่งไปนำกันท่านผู้ชมหนูหน่อยก็ ก็สับสนคือกัน บวกไปนำกันเด้อท่านผู้ชม สถิติหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สถิติหกงวดติดนะคะหลักหน่วยบน งวดนี้ตามต่อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนตัวเดียวนะคะงวดนี้ได้เด่นห้าวิธีทำ จังสี่เด้อท่านผู้ชมหน่วยสิบร้อยพันหมื่น อ่าหลักหมื่นบวกหลักพันนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหลักพัน บวกสองครั้งนะคะบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่สิบสี่บวกห้า เป็นสิบเก้า มันบ่ท่านผู้ชม สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า เก้า บวกหกเป็นสิบห้าเด้อท่านผู้ชมเก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้า ได้เด่นห้าตัวเดียวนะคะหลักหน่วยบนไปต่อก็คือเด่นห้าตัวเดียว พ่อแม่พี่น้องสับสนนำหนูหน่อยบ่น้อท่านผู้ชม มาที่นี่จับคู่ท่านผู้ชมถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อท่านผู้ชมมันมีหม่องสังเกตอยู่ท่านผู้ชมอย่าฟ้าวหนีอย่าฟ้าวไปท่านผู้ชม มันมีหม่องเบิ่งหม่องจุดสังเกตอยู่ดิท่านผู้ชมสูตรนี้ งวด นี่สิเดินต่อบอ จับคู่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง โอ้ยท่านผู้ชมประกาศก็ได้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า ถ้ามาเบิ่งหม่องจุดสังเกตเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนงวดนี้หาอาจจะบ่เดินต่อนะท่านผู้ชมเท่าที่หนูน้อยเทียบเบิ่ง ขึ้นหลัง ประจำงวดวันที่ หนึ่งเมษาเด้อท่านผู้ชม แอดน้อย ปล่อยต่องวดกันเลยท่านผู้ชมสูตรนี้สูตรบนเด้อค่ะเด้อ ไปหยิบจับรางวัลที่หนึ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้สิออกตรงๆหรือสิกลับเนาะท่านผู้ชมกลับตัวไว้นำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ตั้งแต่มาคำนวณเลขนี่รู้สึกเป็นประสาทเด้อท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหม่อง จุดสังเกตบัดที่นี่ อันนี้ก็คือร่วม ร่วม วิธีทำ สามสูตรก็คือหลักสิบหลักหน่วยสองสูตรรวมกันอยู่ในนี้ มาให้เบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะคำนวณเองแคปหน้าจอไปดูตามนี้เลยนะคะท่านใดที่คำนวณบ่เป็นมันอยากจะปวดหัวแหน่จักหน่อยก็มาเบิ่งนำแอดมินหน่อยหรือว่าหม่องใดหน่อยบวกผิด ลบผิดทักท้วงมาเด้อค่ะเด้อคันบ่ซั่นเฮาสิบ่ถูกเลขเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งจุดสังเกตท่านผู้ชมหม่องเลขชนกันเด้อค่ะเด้อ สถิติงวดที่หลุดเลข บอชนกันเด้ท่านผู้ชมงวดนี้ออกเลขเบิ้ล งวดนี้ออกสองหนึ่งมามาอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าหลักสิบหลุด ต่อมา งวดนี้ได้เด่นศูนย์กับแปดงวดนี้ก็ได้เด่นศูนย์กับแปดเด้ท่านผู้ชม เลขชนกันที่แปด อ่า บอมาท่านผู้ชมแปดดันไปหลักร้อย มาที่นี่มาเบิ่งงวดที่เขาท่านผู้ชมงวดที่เขา หกสาม งวดนี้บ่ชน หกสามตรงๆต่อมาถัดมาท่านผู้ชมหลักสิบหลักหน่วยชนกันศูนย์กับศูนย์ชนกันเด้ท่านผู้ชม เบิ่งแหมศูนย์กับศูนย์ชนกันเก้ากับเก้าชนกันสองสูตรนี้ชนกันกับมาที่เก้าหลักหน่วยชนกันเก้าเด้ท่านผู้ชมเก้ากับเก้าชนกัน หลักสิบ ชนกันหลักหน่วย หลักสิบชนกับหลักหน่วยศูนย์กับศูนย์ หลักหน่วยชนกันเก้ากับเก้าเลขออก ศูนย์เก้าได้หอดหลักร้อยนำท่านผู้ชมสองศูนย์เก้าสังเกตเบิ่งคักๆได้หลักร้อยนำตัวนี้ท่านผู้ชมสองศูนย์เก้า ถัดมาท่านผู้ชมหลักสิบ ได้เก้ากับเจ็ดหลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งเลข หลัก เลขหลักหน่วยชนกันเก้าอีกแล้วท่านผู้ชมงวดนี้ชนกันเก้าอีกแล้ว หลักสิบ ได้เก้ากับเจ็ด ซึ่งสังเกตเบิ่งแม่ท่านผู้ชมเลขตัวที่ชน มาดิท่านผู้ชมสามสูตรนี่ เลขออกเจ็ดเจ็ดเก้า ถัดมาท่านผู้ชม งวดนี้ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เห็นบ่ท่านผู้ชมเลขศูนย์มันชนกัน ศูนย์ตั้งสามตัว มาดิท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์เลขออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็คือมองจุดสังเกตเบิ่งเด้อท่านผู้ชม หนึ่งกุมภาพันธ์ หลักสิบเจ็ดกับหาหลักหน่วยเจ็ดแปดเจ็ด เลขมันชนกันเด้ท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามตัว เจ็ดจังได้กับโบนี้เลขออกเจ็ดเจ็ด ถัดมา สิบหกกุมภาพันธ์ท่านผู้ชมหลักสิบได้เก้ากับเจ็ดหลักหน่วย ได้สามสี่สี่หลักหน่วยสองสูตรมันชนกัน สี่กับสี่มาสี่ท่านผู้ชม เลขออกเก้าสี่ ตรงๆมาที่นี่ล่าสุดท่านผู้ชมล่าสุด หลักสิบได้สามกับหนึ่ง หลักหน่วยได้หกเจ็ดสามเลขชนกันไปที่สาม สามมาแน่ๆแต่ว่า งวดนี้ออกตัวกลับท่านผู้ชมเลขออก ห้าหกสามในสูตรสูตรนี้มาอยู่หลักหน่วย แต่ว่าหลักสิบ บ่มา หลักสิบหลุด หลักสิบดันไปหลักหน่วย หลักหน่วย ดันเป็นหลักสิบ มันซับกัน ชนกันที่สาม งวดนี่ท่านผู้ชมวันที่หนึ่ง เมษายนหนูน้อยอธิบายชัดเจนบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ เข้าใจอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยากให้ถืกเด้ท่านผู้ชมงวดนี้ถ้าสูตรเดินต่อ สิได้เฮอีกท่านผู้ชมหนูน้อยสิไปกลับไว้นำท่านผู้ชมงวดนี้งวดนี้เลขชนกัน แปลกๆท่านผู้ชม เลขคือชนกันแบบนี้ เลขชนกันศูนย์ มาที่นี่จุดสังเกต มันสิมาแบบใดท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ดนี่มันก็มาเจ็ดเจ็ด มันสิมาหมองมองนี่ท่านผู้ชมมันสิมาหมองนี่ส่วนมากก็สิมาหมองนี่ ตัวหลังนี่มัน มันบ่ชน เห็นบ่ท่านผู้ชมตัวหลังนี่มันบ่ชนกับไผหานี่มันบ่ชนเลยงวดนี้มันชนศูนย์ศูนย์เด่นเด่นบนเนาะท่านผู้ชม เป็นไปได้ก็คือ ศูนย์หนึ่ง กับศูนย์แปดเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เน้น ศูนย์แปด แม่นบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ว่าบ่หนูน้อยเน้นศูนย์แปด เห็นบ่ท่านผู้ชมสถิตินี่เด้มันสิมาจังสิ มันสิมาจังสิหลายเด้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ จังสีบ่เคยมาเด้ท่านผู้ชม มันสิมาจังสีหลายกว่า มองสังเกต มองนี้ก็มาอยู่ท่านผู้ชมเก้าสี่ศูนย์หนึ่งวันนี้ก็อย่าถิ่มดิท่านผู้ชมศูนย์หนึ่ง เน้นสามคู่สามหางเด้อท่านผู้ชม เลขมันเด่นศูนย์อยู่แล้วศูนย์สิมาบอ ชุดเน้น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์ หกคู่นี่บนอย่างเดียวไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชมวันนี้กันไว้นำเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยอธิบายชัดเจนเนาะท่านผู้ชมปล่อยตัวงวดกันเลยนะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมงวดนี้เป็นตาเป็นไปได้บ่เป็นตาเดินต่อบ่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยว่างต่องวดฝ้าวไปหยิบจับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นบุญเป็นโชคเป็นหมานท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งเมษายน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ